มากันที่ AB6 ดีกว่านะคะ
ครับ
เกิดปัญหา leader เมาแล้วขับ สุดท้ายก็เลยต้องเลื่อน comeback วงออกไปค่ะ
ที่เกาหลีเป็นเรื่องใหญ่นะ
บอยแบนด์วง AB6 กำลังจะ comeback กลับมาพร้อมงานเพลงใหม่ในวันที่ 8 มิถุนายนนี้แล้ว แต่ล่าสุดนะคะทางค่าย Brand New Music ต้นสังกัดของศิลปิน มีแถลงเลื่อนการ comeback ออกไป เพราะมีกรณีเมาแล้วขับของอิมยองมิน leader ของวง เมื่อช่วงเช้าวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากได้ไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนแล้วก็ถูกตำรวจจับนะคะ ระหว่างขับรถกลับหอพัก จนทำให้ถูกเพิกถอนใบขับขี่ตามมา ในแถลงของต้นสังกัดระบุว่าหลังเกิดเรื่องทางอิมยองมินอยู่ระหว่างสำนึกความผิดในสิ่งที่กระทำลงไป และพร้อมจะให้ความร่วมมือในการสอบสวนของทางตำรวจอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันหลังจากนี้อิมยองมินจะเว้นวรรคกิจกรรมโปรโมทกับวง AB6 ไปก่อน นั่นหมายความว่าทางวงจะโปรโมทผลงานเพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยหลังจากนี้ด้วยสมาชิกที่เหลือ 4 คน
โดยขณะเดียวกันนะครับเมื่อต้องมีการปรับเปลี่ยนการโปรโมทใหม่ครับทางค่ายก็เลยขอเลื่อนการ comeback ของ AB6 จาก 8 มิถุนาไปเป็น 29 มิถุนายนนี้แทนครับพร้อมกันนี้นะครับทางค่าย Brand New Music ก็มีการแถลงขออภัยที่สร้างความวิตกกังวลให้แก่สาวกแฟนเพลงครับและขอให้มั่นใจว่าจะไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ